สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติก็สวัสดีท่านผู้ชมครับโรงพักระวังภัยพบกับท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับ 4:30 ถึง 5:30
ครับฟ้าฝนไม่เป็นใจคุณเสกชัยในช่วงเย็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาลงไปดูสภาพอากาศด้านล่างฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องรีบหลบเพราะไม่งั้นทรงผมจะเสีย
ครับก็หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครรวมถึงบริเวณปริมณฑลนะครับก็มีฝนตกหนักแต่ว่าในกรุงเทพฝนตกหนักในช่วงเย็นขณะนี้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในพื้นที่ของภาคเหนือหลายจังหวัดนะครับมีฝนตกหนักแล้วก็ทำให้ถนนหลายสายเกิดปัญหา
ครับ
มีดินโคลนถล่มลงมาแล้วก็ถนนบางเส้นก็ถูกตัดขาดนะครับทำให้ประชาชนไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับ
ครับโดยเฉพาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสัก4 ทุ่มคุณเสกชัยนะฮะ
ครับ
ถนนสายแม่เสลียงนะครับก็ตัดขาดทีเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนได้ตกลงมาอย่างหนักทำให้ในพื้นที่2อำเภอคืออำเภอขุนยวมกับอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทำน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนเส้นทางสายแม่เสลียงนะฮะได้กัดเซาะคอสะพานบ้านห้วยหยวกตำบลแม่ลาหลวงอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะเมื่อคืนคุณเสกชัย
ครับ
รถลาที่ใช้เส้นทางนี้นะฮะ เป็นร้อยร้อยคันไปไม่ได้เพราะว่าบริเวณคอสะพานนี้ขาดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแต่วันนี้เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะซ่อมแซมถนนที่ขาดที่คุณสุชาติบอกนะฮะว่าเพื่อที่จะให้ใช้การได้นะครับ
ครับ
อย่างที่ถนนในอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ราน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่คุณสุชาติบอก
ครับ
มีน้ำป่าไหลหลากท่วมถนน เส้นทางแม่เสรียงน้ำป่าก็กัดเซาะคอสะพานบ้านห้วยหยวกนะครับตำบลแม่ราหลวงนะครับ จนทำให้ถนนดังกล่าวขาดนะครับรถยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้แล้วก็ส่งผลให้รถยนต์แล้วก็รถโดยสารประจำทางสายกรุงเทพแม่ฮ่องสอนรวมถึงรถยนต์ส่วนบุคคลกว่า100คันนะครับที่จอดเป็นทางยาวเลยครับคุณสุชาติเพราะว่าไม่สามารถ ที่จะผ่านเส้นทางดังกล่าวได้ยาวถึง3 กิโลเมตร
ครับในขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานแขวงการทางแม่ฮ่องสอนคุณปรีชาสหเมธาไว้ก็บอกว่าบริเวณคอสะพานที่น้ำกัดเซาะนะฮะทำให้ แหล่งตรงนี้นะฮะเป็นโพรงทีเดียวนะครับก็เลย ทางมีการระดมนะครับทั้งเครื่องจักรเข้าไปแก้ไขอย่างเร่งด่วนมีการนำดินครับไปถมบริเวณคอสะพานเพื่อให้รถยนต์วิ่งได้นะครับคาดว่าเที่ยงวันนี้เมื่อวานนี้ทางผู้อำนวยการสำนักแขวงการทางแม่ฮ่องสอนบอกว่าเที่ยงวันนี้
ครับ
น่าจะเปิดเส้นทางได้แล้วนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะฮะจะไปสอบถามกับคุณสว่างม่อมดีหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสวัสดีครับหัวหน้าสว่างครับ
ครับสวัสดีครับ
หัวหน้าสว่างครับเส้นทางแม่เสลียงตอนนี้สามารถใช้การได้หรือยังครับ
ครับ
ครับขณะนี้เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะมีน้ำป่าไหลหลากซึ่งกัดคอสะพานแล้วก็ถมทางที่เลนทับถม
ครับ
เส้นทาง แม่เสลียงนะครับขุนยวมแม่ละน้อยต่างๆเนี่ยเส้น108ของทางหลวงนะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงกมที่6 161กับ166นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่กมที่161คอสะพานขาดนะครับที่บ้านห้วยหยวกนะน้ำป่ากัดเซาะ
ครับ
ครับ
ขณะนี้ทางจังหวัดและก็กรมทางหลวงแขวงการทางต่างๆได้ระดมเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการขณะนี้ใช้การได้แล้วครับทั้งสองเส้นทางของจราจรนะครับ
ครับใช้
ครับ
ครับ
การได้ช่วงประมาณกี่โมงครับท่านหัวหน้าครับ
ช่วงตั้งแต่ช่วงเที่ยงมาแล้วครับได้ผ่านแต่ช่วงเที่ยงนั้นจะได้จราจรเส้นทางเดียวนะครับขณะนี้ได้สองเส้นจราจรได้แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
มีจุดเดียวใช่ไหมครับที่มีปัญหาเรื่องของการจราจร
ครับ มีจุดเดียวครับก็จะมีดินโคลนถล่มและมีพวกโคลนพวก ทับถมบนเส้นทางขณะนี้ได้เครื่องจักรได้เส้นทางเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ครับแล้วแก้ไขยังไงครับหัวหน้าครับ
ก็คือใช้ดินถมฮะใช้ดินถมเป็นการจัดการชั่วคราวนะฮะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ให้สามารถใช้สัญจรไปมาได้เป็นการชั่วคราวนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของถ้าจะใช้ถาวรหรือปรับปรุงแขวงการทางก็จะดำเนินการในภายหลังอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ความปลอดภัยจะมีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าหากว่ามีน้ำฝนหรือว่าน้ำป่าไหลหลากลงมาอีกอาจจะกัดเซาะดินที่เราถมเข้าไปได้ครับหัวหน้าครับ
ครับแล้วมีหมวดการทางที่อยู่ใกล้ชิดนะฮะในเครื่องจักรแล้วก็จะ standby ไว้อยู่ช่วงบริเวณใกล้ๆนั้นครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาเราก็จะระดมเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวไปก่อนนะครับซึ่งขณะนี้การแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึง
ครับ ครับครับ
นะครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้ฟ้าฝนยังตกอยู่ไหมครับหัวหน้าครับ
ตอนนี้หมดแล้วครับตอนนี้อากาศปลอดโปร่งแล้วครับถ้าคาดว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาช่วงของคืนนี้หรือพรุ่งนี้ก็เหตุการณ์ก็จะเข้าสภาวะปกติครับ
ครับ
ครับนอกจากคอสะพานที่บ้านห้วยหยวกแล้วยังมีจุดไหนไหมครับว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากหรือว่ากัดเซาะเหมือนกับตรงคอสะพานบ้านห้วยหยวกเนี่ยฮะ
ครับ
ครับช่วงนี้ก็จะมีช่วงที่ดินถล่มเนี่ยช่วงของแม่ละน้อยอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็จะมีนอกจากนั้นแล้วก็จะมีในช่วงของบ้านแม่สามแลบนะก็จะมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่บนเส้นทางใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
จะเป็นเส้นทางของแม่สามแลบศพเมยอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ขณะนี้ก็เฝ้าระวังกันอยู่เช่นเดิมนะแต่เรา
ครับ ครับ
ได้ประสานกับทางหน่วยทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับท้องถิ่นต่างๆอบจหรือทางหลวงชนบทต่างๆให้เป็นการเตรียมความพร้อมเหมือนกันเช่นเดียวกันครับ
ครับแม่สามแลบนี่เป็นสะพานหรือว่าเป็นถนนครับที่อาจจะเป็นจุดเสี่ยงฮะ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นถนนฮะ
อ๋อเป็นถนนเลยใช่ไหมฮะ
เป็น ครับเป็นถนนซึ่งดินจะสไลด์ลงมาทับถมเป็นเส้นทางธรรมดานะครับแต่ว่า ถ้าฝนตกนิดหน่อยก็จะสไลด์ลงมาแต่ก็จะมีหน่วย งานที่รับผิดชอบ เฝ้าระวังอยู่นะครับขณะนี้นะครับ
ครับในส่วนของปกปภนะฮะได้มีการประสานกับกรมอุตุนิยมวิทยาไหมครับว่าจะมีฟ้าฝนหรือว่าตกตั้งแต่ไหนถึงไหนอย่างไรฮะ
ครับช่วงนี้เราได้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งเตือนมาพอสมควรนะครับในช่วงถึงวันที่8นะครับขณะนั้นก็จะมีฝนเบาบางลงนะครับขณะนี้เรา ทุกครั้งเราก็ได้แจ้งทางอำเภอทางท้องถิ่นชาวบ้านต่างๆให้เตรียมเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ
ครับตั้งแต่วันที่8ไปจนถึงวันไหนครับ
แต่ขณะนี้ช่วงที่8ที่9นี่ข้าวก็จะหมดแล้วครับถึงวันที่10นะครับก็จะเปล่าแล้วถ้าไม่มีก็ถือว่าจะเบาบางนะครับเพราะว่าจะร่องความกดอากาศก็จะพาดผ่านลงไปภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนลงต่อไปครับ
ครับคือในช่วงวันที่8วันที่9แต่ว่าวันที่10คือวันพรุ่งนี้ฟ้าฝนก็คงจะเบาบางแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับท่านหัวหน้าครับมีอะไรจะฝากเตือนสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้เส้นทางนี้ไหมครับ
ครับก็ฝากให้ท่านผู้ที่ใช้เส้นทางและอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่มาที่ แม่เสลียงมาที่แม่ละน้อยขุนยวมนะครับแล้วก็เข้าที่แม่ฮ่องสอนก็โปรดใช้ความระมัดระวังในเรื่องของเส้นทางนะครับขณะฝนตกบางทีมันอาจจะมีต้นไม้สไลด์ทับมาทับขวางเส้นทางบ้างนะครับซึ่งมันเป็นอันตรายเสี่ยงขอให้ใช้ความระมัดระวังนะฮะใช้ความเร็วที่
ครับ
ไม่เร็วเกินไปนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นถนนช่วงลื่นนะครับขอให้ระมัดระวังเป็นอย่างเป็นกรณีพิเศษด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณสว่างม่อมดีหัวหน้าป้องกันภัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนดูภาพเมื่อกี้นี่คุณ
ครับ ครับ
เสกชัยฮะ เป็นโพรงเลย โอ้โหนี่ถ้าถล่มลงมานะฮะแล้วรถกำลังวิ่งด้วย
ก็ซ่อมแซมเรียบร้อยนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาซึ่งทางหัวหน้าป้องกันภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็บอกว่าสามารถใช้การได้แล้วถนนเส้นดังกล่าวนะครับแล้วก็ขณะนี้ฟ้าฝนก็เริ่มหยุดแล้ว
ครับ ครับ
น่าจะดีขึ้นหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับก็ฟ้าฝนฮะตั้งแต่วันที่10นะฮะก็ในส่วนของรถโดยสารนะครับคุณเสกชัยและท่านผู้ชมผู้อำนวยการสำนักขนส่ง
ครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณสัจจาเตชะโกมลก็บอกว่าในเบื้องต้นนะครับสำนักงานขนส่งได้มีการตรวจสอบการเดินทางของรถโดยสารสาธารณะของผู้ประกอบการในพื้นที่ซึ่งก็มีการจัดเตรียมที่จะขนถ่ายผู้โดยสารหากเกิดกรณีลักษณะที่ น้ำป่าไหลหลากจนกระทั่งทำให้ถนนขาดนะฮะ
ครับ
ครับ
ในขณะที่จังหวัดเชียงรายก็เหมือนกันครับช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบริเวณบ้านหนองยาวหมู่ที่ 5 ตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับก็เกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทำให้น้ำเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนกว่า 300 หลังคาเรือนนะครับซึ่งบางจุดน้ำท่วมสูงถึง 1 เมตรถนนสายในหมู่บ้านถูกน้ำท่วมตัดขาดไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับสำหรับหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วม หมู่บ้านดังกล่าวนะครับเป็นหมู่บ้านหนองยาวเนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับสำหรับในปีนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในบ้านหนองยาวหมู่ที่ 5 ตำบลท่าสาย ในขณะที่ในตำบลแม่สรองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายก็เหมือนกันนะครับที่บริเวณหมู่บ้านเล่าริ้วหมู่ที่ 14 ก็เกิดดินถล่มลงมานะครับทำให้ถนนหลายสายได้รับความเสียหายนะครับซึ่งชาวบ้าน 10 กว่าหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน ครับ
ครับบ้านของคุณปิยเดชเชิงพิทักษ์กุลนายกอบตแม่สลองในก็ถูกดินถล่มเนี่ยทับบ้านนะครับจนกระทั่งกำแพงลงมาทับห้องครัวได้รับความเสียหายแต่ว่าน่าเสียดายฮะคุณเสกชัย เล้าไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ปรากฏว่าถูกดินทับ
ครับ
ทำให้ไก่ตายเกือบทั้งเล้าทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีการนำรถแทรกเตอร์มามีการเปิดทางแล้วก็ให้ชาวบ้านพร้อมกับเครื่องมือเนี่ยช่วยกันเปิดทางเรื่องของฟ้าฝน อันนี้ต้องระมัดระวังกลับมากรุงเทพกันหน่อยไหมฮะกรุงเทพกลายเป็นข่าวที่หลายๆ
ครับ
คนหวาดผวามาก วันก่อนมีภาพรถบรรทุก6ล้อตกเข้าไปในหลุมทางเท้า
ครับ
จมหมดเลยนะฮะ
ฝนตกด้วยในกรุงเทพมหานครใช่ไหม
นี่ ครับ ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างและบูรณะสำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับ คุณสุรพลอนวัฒน์พงษ์พันธ์ก็บอกว่าถนนพระราม 4นะครับ หลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วก็ หลาย ๆ พื้นที่
ครับ
ปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยงมากที่สุด ถนนพระราม 4 ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวังซึ่งทางสำนักโยธาธิการจะร่วมกับบริษัทที่ว่าจ้างนะครับ ไปตรวจสอบนะถนนพระราม 4 เนื่องจากว่าเป็นจุดมีพื้นที่เสี่ยงเยอะ เนื่องจากว่ามีการ